ไม่กันแล้วไปยังบ้านเพิ่น มาแม่ไปยังบ้านเพิ่น
ต้นไม้ ต้มนั่นคือพอดีเด้ ก็บอก
อันนี้ห่อจากต้องขาย
กันตาย
ขวดเท่าไหร่คะ
ร้านนี้ร้านขาย อะไรไม่รู้ ข้าวซอยอะไรสักอย่าง แล้วก็มีเด็กเต้นนะครับ เออ เป็นแบบเต้นเปิดหมวกนะครับ น่ารักดี
สวัสดีค่ะ ขายดีเอาไว้ลูกไปหน่อย ขอรถไม่อยากแตก
เต้นเพลงลูกทุ่งด้วยเฮ้ยเพลงชีวิตด้วยนะครับ มีป้ายเหมือนโปสเตอร์หนังเก่าๆ เรื่อง อ่านไม่ออก ลมเหนือนะฮะ เก่ามาก ไม่มีรถ วีเก่าๆจิ๊บนะครับ เดี๋ยวเข้า
ความสุขซื้อไปใส่ เยอรมัน
มาเลยค่ะมาตามกันมาเลยค่ะ
เจ้า
นี่บอก
เรียกว่าจักรยานจะ วิ่งกันเยอะนะฮะ อะไร อันนี้คืออะไร นี่เป็นร้านเบียร์วุ้น
งานไปปั่นจักรยานเล่นแล้ว
เท่เนาะผันเท่เข้ามาได้มาผันหน้านั้นมากเลยเนาะ
นี่ไง ร้านเนี้ยร้าน
เดินได้เหรอผมไม่เมื่อยแล้ว
เดี๋ยวคืนนี้เราจะลงคาน
ยกได้ไง
หมดแล้ว
เสียบไว้ตรงไม้นี้แหละ เสียบไว้ตรงเชือกนี้แหละ
ฮะ รถไฟเยียบบอก เอา
ถอยรถหน่อยลงเยี่ยม
รู้สึกว่าตลาด จะหมดแล้วนะฮะ
เอาไปแล้วไอ้
หมดแล้วนะฮะ นี่มันเดินมาถึงสีเชียงคานซอย19 Hi นี่ก็จะเปิดเป็นชาวต่างชาตินะฮะ Hi.